ตัวนี้เป็น Modbus Gateway ของ Advantech นะครับที่ออกแบบมาเพื่อระบบที่ต้องการความเสถียรภาพสูง มีระบบ Redundant เพื่อลดการ Downtime ให้น้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระบบ LAN 2 พอร์ต แหล่งจ่ายไฟ 2 แหล่ง และในส่วนของระบบป้องกันไฟเกินทุกๆ พอร์ตด้วยครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโอประชากรตาสุศรี Engineer บริษัท Quick ERP สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำ Product ของ Advantech ที่ชื่อว่า EKI 1222 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Modbus Gateway นะครับ ที่ใช้สำหรับ Convert ระหว่าง Modbus RTU นะครับ ให้เป็น Modbus TCP นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือเสถียรภาพที่มีระบบเรื่องของ Redundant อันนี้มีมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านบนนี้นะครับ แหล่งจ่ายไฟนี่เป็นพอร์ตจ่ายไฟนะครับมีมาให้ถึง 2 แหล่งนะครับถ้าแหล่งใดแหล่งหนึ่งเสียหายไปก็จะมีระบบแจ้งเตือนมี Relay Alert ให้นะครับในส่วนของพอร์ต LAN นะครับมีให้ 2 พอร์ตเช่นกันนะครับเรียกว่าถ้าเกิดพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งเสียหายหรือหลุดไปนะครับอีกพอร์ตหนึ่งก็จะทำหน้าที่แทนโดยอัตโนมัตินะครับ รวมไปถึงในส่วนของ RTU พอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของแหล่งจ่ายไฟตัวนี้จะมีระบบป้องกันไฟเกินให้นะครับป้องกันให้ถึง 2 kV นะครับตัวพอร์ต Signal ที่เป็น 422 485 ที่เป็นฝั่ง RTU ตัวนี้ก็มีให้ถึง 15 kV เลยทีเดียวทำให้เรามั่นใจได้ว่าในส่วนของการบันทึกข้อมูลนะครับจาก power meter นะครับระบบเครื่องชั่ง ระบบเครื่องจักรที่เป็น Modbus RTU จะมีข้อมูลเข้ามาแบบไม่มีระบบขาดช่วงหรือ downtime หรือหายไปนะครับส่วนการใช้งานนะครับก็ใช้งานผ่าน configuration จากซอฟต์แวร์ที่ Advantech ให้ดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์นะครับหรือใช้ web config ที่อยู่ในตัวเองเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการใช้งานซอฟต์แวร์ config กันครับ ก่อนเราจะ config นะฮะเราจะต้องต่อไฟให้กับตัวอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับซึ่งจะใช้พอร์ต power supply ตรงนี้เนี่ยซึ่งจะมีให้ terminal ทั้ง 2 ช่องนะครับ2แหล่งจ่ายตรงนี้ ไฟรองรับตั้งแต่ 12-24 โวลต์เลยนะครับ ตัวพอร์ต LAN นะครับเสียบเข้ากับพอร์ตด้านบนนะฮะหรือพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งก็ได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะ config แล้วครับ เรามาดูในส่วนของการใช้งานซอฟต์แวร์กันนะครับตัวนี้เราจะใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Advantech EKI Device Configuration Utility นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน 3.6 แล้วนะครับซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์ของ Advantech เลยนะครับ เมื่อต่ออุปกรณ์นะครับโหลดโปรแกรมรันโปรแกรมแล้วนะครับกดค้นหาตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นนะลอง แตกไฟล์มาดูนะครับเราก็จะเห็นพอร์ตทั้ง 4 พอร์ตที่อยู่บนตัวอุปกรณ์นะครับซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปเนาะแล้วก็สามารถเปลี่ยน IP address ตรงนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงพอร์ตที่เป็นพอร์ต RTU นะครับซึ่งเราสามารถเลือก type ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น RS422 นะครับ RS485 นะครับรวมไปถึง RS232 ด้วยนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อก็จะมีไดแกรมให้เราเห็นด้วยนะครับว่าต่อแบบไหนนะครับรวมไปถึงโหมดของการ Operation นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของ RTU นะครับเราสามารถเลือกโหมดได้ 2 โหมดนะครับก็คือโหมดทั้งโหมด Slave และโหมด Master นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหลังของตัว Gateway ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Slave หรือ Master ก็สามารถต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีให้ถึง 2 พอร์ตนะครับแต่ละพอร์ตสามารถต่อได้ถึง 32 ตัวนะครับอันนี้คือถือว่าต่อได้เยอะมากนะครับ อันนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับในส่วนของภาพรวมของตัวอุปกรณ์นะครับเราสามารถที่จะ ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวระบบดึงข้อมูลจาก RTU นะครับเพื่อแปลงเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอย่างที่เห็นในภาพไดอะแกรมนี้นะครับซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเราสามารถสร้างอินเทอร์เน็ตได้ 2 พอร์ตนะครับหรือระบบ Redundant นั่นเองนะครับข้อดีของการทำ Redundant นะครับเมื่อข้อมูลจุดใดจุดหนึ่งนะครับขาดหายไปนะครับอีกพอร์ตนึงจะทำการส่งข้อมูลโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญนะครับสำหรับการวางระบบเนี่ยที่ต้องการเสถียรภาพสูงนะครับข้อมูลที่มีความจำเป็นเกี่ยวกับ การนำไปทำ AI ต่อนะครับอันนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่อยู่ด้านล่างนะครับตัว Gateway เนี่ยนะครับก็รองรับได้ตั้งแต่ในส่วนของตัว บาร์โค้ดนะครับที่เป็น 232 485 อันนี้ก็สามารถรับได้นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ประเภท Remote I/O นะครับอุปกรณ์ประเภท PLC นะครับหรือหน้าจอทัชสกรีนนะครับที่มีพอร์ต 232 485 นะครับอันนี้ก็สามารถดึงเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการรวมข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้เราจัดเก็บข้อมูลได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การจัดเก็บข้อมูลของท่านเนี่ยมีการ downtime น้อยที่สุดนะครับ ความจำเป็นในเรื่องของข้อมูลที่มีความสำคัญมากๆนะครับข้อมูลที่สำหรับ AI นะครับข้อมูลที่จะขึ้นคลาวด์ต้องการความเสถียรภาพตัวนี้ช่วยท่านได้เลยนะครับมีระบบ support ให้ทุกช่องทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของ QuickERP ของเรานะครับรวมถึงอุปกรณ์สำหรับ 4.0 แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ